ผมอยากถามว่าในอนาคตจะมีการสร้างกำแพงแทนรั้วหนามไหมครับ
น่าจะมีแน่นอนครับเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีจะต้องไปหารือ น้องถามเลยลูก มานั่งอยู่กับเพื่อน ครับมีคำถาม น้องถามลุงไหมครับเลยลูก
ผมอยากถามว่าในอนาคตจะมีการสร้างกำแพงแทนรั้วหนามไหมครับ
น้องใช้ความกล้าหาญอย่างเด็ดเดี่ยวแม้ว่าจะตื่นเต้นจนร้องไห้ก็ตามแต่ความตื่นเต้นนั้นไม่ได้สามารถทำให้น้องเขาลืมคำถามได้เลยแม้แต่ความกลัวนั้น ไม่สามารถยุติคำถามน้องเขาได้เลยในอนาคต จะมีการสร้างรั้วแทนลวดหนามหรือไม่ตอบว่า อนาคต น่าจะมีแน่นอนครับ มันเป็นความต้องการของคนไทยทั้งประเทศ และบางจุดที่เราสามารถสร้างได้ เราก็ควรจะสร้างเพื่อที่จะประหยัด น้องๆทหารที่จะไปนั่งเฝ้าแนวชายแดนนั้นๆเช่นหลักเขตแดนที่ตกลงกันได้แล้ว ตรงกันแล้วสร้างเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันจะอยู่ที่ความตกลงของรัฐบาลทั้งสองประเทศว่าเห็นชอบร่วมกันหรือไม่ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยประเทศใดจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย หรือจะออกค่าใช้จ่ายคนละครึ่ง หรือประเทศไทยเราจะเหมาจ่าย ก็ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีจะต้องไปหารือ มีมติตัวนี้ออกมานะครับเพราะเป็นเรื่องของระหว่างรัฐบาลสองประเทศ ถ้าถามแม่ทัพเป็นเรื่องส่วนตัวว่าก็เห็นควรเห็นชอบด้วยที่จะสร้างกำแพง เพราะ มันจะทำให้เรา ลดกำลังทหารในการเฝ้าตรวจ ลงเรื่อยๆค่อยทยอยทำไป800กว่ากิโลเมตรนี่ ไม่น้อย เมื่อชั่วลูกชั่วหลานเราก็น่าจะเสร็จ นะครับเมื่อความสัมพันธ์เราที่ดี น่าจะนำมาซึ่งเรื่องนี้ครับปรบมือครับปรบมือน้องถามได้ดีมากลูก